อง
ที่พี่นางคนผัน
แล้วก็ไปถามไป นางที่สวนยางเนาะว่า ได้เลขอะไร แต่ปู่ว่าก็อยู่กับที่นู่นแหละเพราะว่าปู่ฝันเน้นมันออกวันที่4ก็น่าจะ04แล้วมั้ง
น่าจะสู้ดิ
ไม่แน่เลย ไม่แน่
เอาก็ปูไปปฏิบัติ7 วันมันออก
07นะ
07ตั้งสองรอบมั้งเดี๋ยวก็07บนล่าง ออกสองรอบนะวันนั้นนะ
ผู้ชม เป็น
เมื่อวานนี่เลย มีแต่เวียดตอนนี้มีแต่เวียด
ปู ถือซอง ผมขออนุญาตถ่ายรูปกับปูถือซองยกขึ้นมายกขึ้นมาครับ ครับ
แล้วคนเห็นเลข12ก็ไปซื้อ12นะ
นี่หวยซองหวยซอง
หวยซองนะครับคุณผู้ชมยังไม่เปิดเปิดวันที่12นะ
เปิดวันที่12
เปิดวันที่12
ครับคุณครับปู
ปูต้อง พอดีปู
เอาตอนนี้ไปซื้อลอตเตอรี่ไว้ด้วยก็ได้12
12
12
พบครั้งแรก
65นะ
ครับ
เป็น guideline ก่อน
เอา12ไปเป็น guideline ก่อน
ต้องเป็น guideline
แต่ยืนยันตัวแท้จริง ๆ อยู่ในใบพลูที่อยู่ในซอง
อยู่ใน ข้างใน
สอง
นั่นคือตัวแท้
ใบพลู
เปิดพร้อมกันวันที่ 12 ทั่วโลก
พร้อมกัน เวลายังไม่กำหนดเนาะ
ยังไม่กำหนด
แต่ว่าวันที่12แน่นอน
เวลายังไม่กำหนดบางที
เวลายังไม่กำหนด
ติดธุระในช่วงบางนั้นนี้นะครับเราก็ต้องดูแต่เราจะนำเสนอในวันที่ 12 นะครับในวันที่ 12
สวัสดีค่ะทุกทีมงานสวัสดีจ้าสวัสดีทุกคนที่เข้ามารับชม
ก็ช่วงนี้ปู่กำลังเร่งเนอะคุณผู้ชมนะครับ
เรื่องวิหาร
เร่งวิหารให้เสร็จ
เรื่องวิหารให้เสร็จทันฉลอง ก็อย่าลืมมาร่วมบุญกันเด้อวันที่12ร่วมทอดพระป่าสามัคคีซองละ9 บาท
โอ้ปู่เน้นมากเลยวันที่12เนี่ย
12 เดือนมีนา
โอ้เดือนมีนาอันนี้ก็จดที่
12 เดือนมีนา12 13
อันนี้เปิดซองก็ 12
อันนี้เปิดซองวันที่12
ปู่เน้นมากเลยนะ12เนี่ย
เดี๋ยวมาวันที่ 12ตุ้มมาดูซอง
12 13 มีนาคือวันฉลองวิหารไหว้ครูทอดพระป่าสามัคคี
ปู่บอกว่ากองเท่าไหร่นะคะ
กองละ9 บาท
ละ9 บาท
กองละ9 บาท
ใครจะเอากี่กองก็ได้ใช่ไหม
ใครจะเอากี่กองก็ได้ร่วมด้วยช่วยกัน เพราะว่าปู่จะสร้างศาลาปฏิบัติธรรมหลังใหญ่
แล้วช่องทางการที่ FC จะช่วยในการอย่างนี้เราจะติดต่อผ่านอย่างไรครับ
ก็ช่องทาง ปู่เอาอย่างนี้ดีกว่า เพราะว่าทุกคนจะได้มีส่วนร่วม และทาง ทิศพันธ์เนี่ย ก็จะเป็น หนึ่งต้น
กอง
คือสายขุมทรัพย์พญานาคก็จะเป็นหนึ่งต้นถ้าป่าหนึ่งต้นก็ใครที่จะร่วมบุญมากับขุมทรัพย์พญานาค หรือว่าจะเป็น
คนกับช้าง
คนกับช้าง อันนี้
ตอนที่อีสาน
ออนซอนถิ่นอีสานกับมณีชาแนลก็ร่วมมากับช่องนั้นๆ แล้วก็เขียนชื่อ ที่เราได้ช่วยมาเพื่อที่จะมาทอดพระป่าด้วยกัน ทุกช่องทางคุณประวัติเขาก็ ของเขาต้นหนึ่งเอาต้นใหญ่ๆอย่างนี้เด้อ
มันจะไปหาต้นไม้พยุงนะปู่
เห็นเลย
โอ้โห
เฮ้ย
เอาต้นใหญ่ๆอย่างนี้จะได้มาแห่พระป่าทอดพระป่าสร้าง
ต้นใหญ่
อืม
ศาลาปฏิบัติธรรมหลังใหญ่ด้วยกัน
อ๋อ
นะครับท่านผู้ชมนะครับเดี๋ยวทางเราจะขึ้นเบอร์โทรในหน้าจอให้เนาะ
ครับ
นะครับเบอร์โทรที่ติดต่อนะครับจะมีแอดมินคอยให้ท่านแจ้งความประสงค์ว่าอยากจะร่วมนะครับทำผ้าป่ากับปู่คำแสน
ใช่ จะร่วมทอดพระป่า
กับกองละ9 บาท
ของละ 9 บาท
กองละ 9 บาท
ครับผมแล้วก็แจ้งชื่อที่อยู่ด้วยนะปู่เนาะจะได้ให้แอดมินจดเนาะจด
ใช่
ครับ
แจ้งชื่อก็ได้นะไม่ต้องที่อยู่เนาะเฉพาะชื่อหรือยังไง
ส่วนใครที่อยากจะเป็นประธาน
ครับ
ใหญ่ก็สามารถติดต่อได้ เนาะติดต่อได้ทุกคนนั่นแหละ
ประธานก็อาจจะเป็น ประธานโดยทั่วไปก็น่าจะ1,100นะปู่เนาะประธาน
ก็999 บาทเป็นประธาน
999 บาทครับ
ก็จะมีถ้าใครเป็นประธานก็จะมีเหรียญ ที่ระลึกรุ่นฉลองวิหาร ยังไม่เปิดที่ไหน
ค่ะ
ใครเป็นประธานต้องแจ้งความจำนงว่าเป็นประธาน
ถึงจะได้เหรียญนี้
ถึงจะได้เหรียญนี้
มีตัวอย่างไหมครับเหรียญ
นะครับท่านผู้ชมนะครับเดี๋ยวเราจะขึ้นเบอร์โทรนะครับ ให้
เหรียญนี้จะสำหรับประธานที่ประธาน
ประธาน
1,000 บาทจะได้เหรียญที่ระลึก เหรียญที่ระลึก รุ่นฉลองวิหารรุ่นนี้
เป็นรุ่นแรกเลยใช่ไหมครับ
รุ่นแรก
รุ่นแรก
ที่ปู่จ้าง
โอ้สวยเลย
รุ่นแรกโอ้
เงินเลยเว้ย
งั้น
เหมือนเดิม
ทิศพันธ์ก็จะเป็นประธานสักห้าประธานนะใช่ไหมทิศพันธ์เอาห้าประธานได้ไหม
ก็ได้อยู่
โอ้โห
ได้อยู่ไหม
เสียพันเนาะ
ไม่ยาก
เสียพันเนาะทิศเสียพัน
โอ้โหพี่พันเห็นเหรียญไม่ได้แล้วพี่พันยกขาไปเลย
เรียนนี้ก็ปูจะทาขี้ผึ้งไปด้วยนะถ้าใครใส่ไปแล้วก็จะ มีโชคมีลาภ
มีโชค
โอ้สวยมาก
โอ้
โอ้สวยแท้ปู่
เลย สวยเลย
โอ้
เป็นรูปของใครครับปู่
ของปู่เอง
รูปปู่รุ่นแรกเลยตัวนี้อ๋
รุ่นแรกเลย
ปู่เรียนรุ่นแรก
อ
รุ่นแรกนะครับ
นี่รุ่นแรก
เรียนปู่คำเสนรุ่นแรก
สำหรับให้ไอ้ประธาน
ให้ประธาน
ผ่าน
ประธาน ที่เป็นประธานก็คือ999 บาทก็จะได้เหรียญนี้แล้วก็จะต้องทุกคนใครเป็นประธานก็จะต้อง
ก็ได้เหรียญ
ได้
ลงชื่อลงชื่อลงชื่อไว้ด้วยนะ
ค่ะ จ้ะ
มีประธานกี่คนนี่รุ่นฉลองวิหารรุ่นนี้ รุ่นฉลองวิหารองค์ปู่เจ้ากาดำข้างหลังจะเป็นสาริกาคู่
โอ้สาลิกาเรียนทอง
สาริกาคู่
คู่ ครับสาลิกาคู่ โอ้
ขุมทรัพย์พญานาคจะเป็นห้ากองใช่ไหม
ครับคุณผู้ชมแนวนะครับปูรุ่นแรกเลยนะครับ
ครับแล้วนั่นเห็นไหมเนี่ย
ครับ เหรียญปูรุ่นแรกใส่กรอบก็สวยนะครับแต่
ใส่กรอบก็จะสวยเนาะ ใส่กรอบ
ข้างหลังจะเป็นสาลิกาอ๋อสวยหนาหนานะครับหนักด้วย
เนื้อหนา
เนื้อสวยมากเลย
ได้ชัดไหม
ให้ปูชี้ดูนะครับชัดๆเลย999 บาทนะครับเป็นประธานก็จะได้เหรียญปู่
เหรียญรุ่นแรกรุ่นหนึ่ง
รุ่นแรกของปู่
รุ่นแรกเลยนะครับ
รุ่นฉลองวิหาร
รุ่นฉลองวิหาร
12 13 มีนานี้
ร่วม
นี่
ทอดพระป่านะครับวันที่ 12 13 มีนาคม
รวมทอดผ้าป่า
2565 นะครับ
แต่ทางช่องขุมทรัพย์พญานาคนะครับทิศพันธ์เนี่ย
ส่วนวันที่ 12 กุมภาเราจะมาเปิด
เปิด ซองหวยสวยที่ได้มาจากทางไหนเนาะเป็นหวยแบบปู่อธิษฐานจิตขึ้นมา
ครับ
ใช่อธิษฐานจิตขึ้นมาเขียนขึ้นมา
อธิษฐานจิตขึ้นมานะครับย้ำว่าเป็นหวยอธิษฐานจิตไม่มีหวยวงในวงอะไรเข้ามานะครับนี่คือหวยอธิษฐานจิตนะครับผมปู่เจ้าคณะนะครับ
ของปู่ไม่มีของปู่ไม่เคยมีวงในเด้อครับ
ไม่เคยมี
ปู่ไม่เคยมี
ไม่เคยมีวงไหน
เห็นหลายช่องเขาวงในวงนอก
วงในวงนอกใช่ไหมไม่
แต่ของปู่ไม่เคยมี
เขียนตรงไหนก็ตรงนั้นแหละ
ปู
ตรงนั้นเลย
มีแต่ปูวงเอง
ไม่มีแต่ปูวงเอง
ปู่วงเอง พบเลขปู่นี่ได้ตั้งแต่วันที่ หวยออกปุ๊บนี่ได้เลย
ตามภาษา
เพราะว่าเขาจะให้ต่องวดอย่างนั้นแหละ
กลางคืน ให้ต่องวด
ให้ต่องวด
ต่อไปนี้ปู่จะไม่ปล่อย หลายๆคลิปไปปู่จะปล่อยคลิปทีเดียวเลยคือในซองแบบนี้เลย
ใช่
FC จะได้รอตัวเลขวันเดียวเลย
เหรียญสวยมากครับจ้า
เหรียญปู่เนี่ยเดี๋ยวทิศพันธ์ให้พี่ช่วยทา กี่พึ่งหลวงปู่นิดหนึ่งนะ
นี่
จะได้ติดเอาต้อง
โอ้
<laughs> ให้พี่ช่วยทานิดๆนะโอ
ที่พันมีอะไรแอบแฝงไว้เนี่ย
้ย
ที่พัน
ใครได้ไปนี่ก็
เป็นมหาโชคมหาลาภ
ติด มหาโชคมหาลาภเลยนะครับ
ก็จะปลุกเสก ในคืนวันที่12เหรียญรุ่นนี้ แล้วก็จะ แจกให้ลูกศิษย์ลูกหาที่เป็นประธานร่วมเป็นประธาน
ครับกล้องนี้นะครับปู่กล้องนี้นะครับ
ปลุกเสกอันนี้ยังไม่ปลุกเสกนะครับคุณผู้ชมไม่ใช่ว่าจะได้เลย
นี่เป็นงานตัวอย่าง
เป็นตัวอย่างเฉยๆ
จะเป็นการปลูกเสกนะครับผมเป็นเหรียญ
น้าสาวหนูอยากได้ไว้บูชาจ้าติดต่อร่วมเป็นประธานทอดพระป่าสามัคคีกันในวันที่12 13 มีนาใครที่เป็นประธานใหญ่ก็คือประธาน999 บาทก็จะได้เหรียญ1 เหรียญ
ราการเปลี่ยนบ่ปูนะครับ
สร้างศาลาปฏิบัติธรรมหลังใหญ่
สร้าง ศาลาปฏิบัติธรรมหลังใหญ่
ตอนนี้กำลังช่างออกแบบ เพราะว่าน่าจะทั้งหมดน่าจะ40 เสา
40 เสาปู่
ที่
40 เสา
อ๋อ
เห็นนี่เหรอครับหรือตรงไหน
นี่
อ๋อ
ก็
ตรง
ที่
ด้านหลัง
นี้เลย
อ๋อจะคุมตรงนี้เลย
นี่คุมตรงนี้เลยหลังใหญ่อยู่ตรงนี้เลย
อ๋อ
40 เสาจ้ะ
เสา40 ต้น
ทำเป็นโดมเลยตัวนี้เนาะ ทำเป็นโดมหลังใหญ่โอ้
เป็นหลังใหญ่
งบประมาณก็หลายแสนอยู่ด้วยนี่
โอ้ยล้าน
น่าจะล้านอยู่แล้วเนาะ
หลายล้าน
หลายล้านนะครับ
หลายล้าน
หลายล้านเนาะ
ก็ได้ลูกศิษย์ลูกหานี่แหละ
ถ้าโดมอ่ะ
FC นี่แหละ ได้ช่วยกันสร้าง เพราะว่าอย่างน้อยท่านที่มาก็จะได้มีที่พักหลบแดดหลบฝนบ้าง
ครับ
บางทีมาด้วยความทุกข์ใจทุกอะไรเนาะ
ใช่
ก็อยากจะมาถึงก็อยากที่จะมีความสนุกความสบายใจ ปู่ก็เลยมีเจตนาที่จะทำโดมนะครับศาลาปฏิบัติธรรมใหญ่
แล้วต่อไปใครที่จะมาปฏิบัติธรรมหรือมาจำศีลมันก็ได้ไง
ตรงนั้นคืออะไรครับเป็นกองกองนะครับ เป็นรั้วบ่ เสารั้วใช่ไหมเสารั้วบ่
อันนั้นเป็นเสา รั้ว
โหดมากเลยเสาเรือสูงใหญ่มันพึ่งเลย
เสา เสารั้ว
น่าจะทำเป็นเหมือนอารยธรรมขอมบอก
หน้าสี่เสารั้ว
จ้า
ครับ
หน้า
มันจะติดลายขอมหมด
80
ลายขอม
เลยเสา
อ๋อ
หน้าใหญ่มากเนาะ
ก็จะติดลายขอมหมดเลย
คล้ายๆกับทำเป็นวิหารเป็นเจดีย์อะไรประมาณนี้เลยนะนะครับถ้าเข้ามาสวยงามมากเลยถ้าเสร็จนะครับท่านผู้ชมก็รอดูนะครับเดี๋ยวปู่กำลังจะเริ่ม
เราเสร็จทีละหลังไปเพราะว่าช่างเรามีน้อย ช่างก็คือเราช่างฝีมือมาทำ
ช่างงานศิลป์
จะทำวิหารนี่ไม่ใช่
งานศิลป์งานลายโดยตรงเลย
แต่แล้วก็ปูก็เป็นสถาปนิกด้วยนะครับปูนึก
ครับนี้
สถาปนิก
ปูนึกอะไรก็ทำนะ
นึกอะไรก็ทำนะ
นึกทำเลย
แต่ก็ทำได้สวยยังวิหารเนี่ยปูนึกเองนะเอาก็ปูนึกจริงๆก็ปูนึกทำ
นึกทำลายไหนลายไหนปู่
สถาปนิก ได้เลยนะ
ขอร่วมเป็นประธานจาก็แจ้งความจำนงมาเลยนะจ๊ะในช่องของขุมทรัพย์พญานาค
แล้วก็หลายๆช่องเนาะปูตะ
แล้วก็หลายๆช่องในทั้ง ออนซอน
ถิ่นอีสานครับ
ถิ่นอีสานกับคนกับช้างก็เขาก็จะได้ เขียนรายชื่อรวบรวมรายชื่อ
รวบรวม ในวันที่
ประธานแล้วก็สายบุญร่วมทอดพระป่าทุกช่องนั่นแหละทั้งไอ้มณีชาแนล
แล้วก็
ทุกคน
แล้วก็จะมีทีมงาน
น้องน้องอะไรน้อง
YouTube สายบนนะ
น้องมิว
น้องมิ
น้องมิ
ครับปู่
วชาแนล
วชาแนล
น้องใหม่
ทีมงาน YouTube สายบน
ยูทูบสายบุญ
สายบน สายอุดร
ทางสายโลนก็มีแล้วก็ ทุกสาย
ก็มาร่วมกันสร้าง ให้ สืบทอดศาสนา ไปเป็นการสร้างที่เราไม่ได้เอาไปไหนเราก็ฝากไว้บนโลกนี้แหละเอาไปไม่ได้หรอก
มีลูกให้หลาน
ค่ะ
มีลูกให้หลานได้สืบต่อไป
แล้วลูกได้หลานได้สืบทอดได้
ปูทำปูก็
มาศึกษา ทั้งวัฒนธรรม
อารยธรรมของ
อารยธรรม ของ ถิ่นอีสานใต้บ้านเรา ก็จะได้ความรู้เป็นศูนย์การเรียนรู้ด้วยเบอร์โทรขึ้นก็เดี๋ยวให้ขึ้นเบอร์โทรช่องไหนก็ขึ้นช่องนั้นเลยแล้วติดต่อผ่านเลยเจตจำนงยังไงเขาจะได้
ครับ
เขียนรายชื่อเนาะ
ครับผม โอ้แสดงแอดมินเราทำงานหนักอยู่แล้ว
แอดมินทำงานหนัก
มี
เอส
ไม่เป็นไรเราร่วมบุญด้วยกัน
ทำงานหนักแน่นอน
ครับ
สร้าง
เห็นพี่ผู้ช่วยทำงานหนักแล้วตอนนั้น
เดี๋ยวผมจะใส่เบอร์โทรผู้ช่วย
สร้างประวัติศาสตร์นี่จากศาลายูทูบเบอร์ ศาลาปฏิบัติธรรม้ยูทูบเบอร์เอาช่องนี้ติด
โอ
ไว้ทุกช่องนะ
อ๋อ
เออก็ดีนะปู่
ดีนะปู่
ค่ะ
ใช่ไหมล่ะ
จ้า
ครับ
เราร่วมด้วยช่วยกันเราต้องมีส่วนร่วม
ครับ
ทุกคน
ต่อไป
ว่าหลังนี้ทุกคน ทางช่อง YouTube ได้ช่วยกันสร้างขึ้นมา เพื่อถวายเป็นพุทธบูชา บุญใหญ่บุญใหญ่
วันที่12 13มีนา
วันที่12 13มีนา
ย้ำนะครับวันที่ 12 13 มีนานะครับเป็นบุญใหญ่นะครับ
ใครที่จะมาร่วมงานหรือมีเจตจำนงจะมาทำโรงทานก็ เรียนเชิญได้ทุกคนเดี๋ยวกำหนดการจะออกเร็วๆนี้กำลังพิมพ์อยู่ กำหนดการยังเป็นทางการ
สำหรับหลายท่านนะครับที่รับชมอยู่บางท่านก็ยังสงสัยในการที่จะเดินทางมาที่ตรงนี้นะครับ อยากจะให้ปู่บอกเส้นทางมาจากที่ไหนอย่างไรบางท่านไม่เคยมาบางท่านอยากจะมาแต่เดินทางมายาก
บางท่านไม่เคยมา ถ้าเกิดจะปักหมุดก็ให้ปักหมุด ที่ บ้านอังกร
นครกอไก่ออ่างรอริง
ใจตัวไก่อังรอดิง ตำบลบ้านจานอำเภอสังขะจังหวัดสุรินทร์ บ้านอังกรตำบลบ้านจานอำเภอสังขะจังหวัดสุรินทร์
แล้วก็ถามคนแถวนั้นก็
ถามคนบ้านอังกรก็รู้จักแหละทีนี้ว่าเข้ามาทางไหน